ไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชมเนาะโอเคครับถือว่าปลอดเฮ้ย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  เฮ้ยยังอ่ะ เฮ้ย นี่หล่นมานะครับ แต่ไม่มีลมเฮ้ยเอ้า เฮ้ย เจออีกแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ย ผมเฮ้ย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  ผมว่าผมต้องรีบ เอ้ยท่านผู้ชมเฮ้ย มุมเดิมเลยท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ยังอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็ตอนนี้นะครับอยู่ในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลปู่พญาเต่านะครับ ผมก็มาตามสัญญานะครับ ตอนนี้ลุยเดี่ยวนะครับท่านผู้ชม มาคนเดียวนะครับ วันนี้เพราะว่า พ่อทองแหล่ไปหาที่บ้านแล้ว ผมไปหาพ่อทองแหล่ที่บ้านนะครับ ไม่เห็นนะครับ ไม่เจอนะครับ แล้วก็โทรไปไม่รับด้วยนะครับ หนุ่มอาร์มไม่อยู่นะครับ ทีมงานคือไม่เห็นสักคนเลยนะครับ ไม่อยู่เลยนะครับ คือผมรีบมาจากอุบลเนาะ มา <coughs> คือผมกลับไปกลับมาครับช่วงนี้นะครับ เลยต้องจำเป็นมาคนเดียวนะครับ เพราะผมต้องรีบกลับไปอุบลเหมือนกันนะครับผม น้องแบงก์ก็ไม่กล้ามานะครับ ถามแล้วเจออยู่ เจอน้องแบงก์อยู่นะครับ แต่ไม่กล้ามาบอกว่าเข็ดแล้วนะครับ ไม่เอาแล้วนะครับ นี่ศาลปู่พญาเต่าอยู่ข้างหลังนะท่านผู้ชม คือวันนี้นะครับ ผมตั้งใจมานะครับ ขอโชคขอลาภ ขอเลขธูป เลขเซียมซีนะครับท่านผู้ชม ตามที่สัญญาให้ไว้นะครับ ว่าจะมาหาปู่พญาเต่านะครับ ตอนกลางคืนนะ แต่ผมก็ยกมือไหว้นะครับ ตั้งแต่ก่อนออกจากบ้านแล้วนะครับ ขับรถมาถึงนะครับ ผมก็เปิดกล้องเลยนะ ยังไม่ได้สำรวจนะ ตอนแรกผมจอดอยู่ข้างหน้าอยู่ ผมก็เลยขับรถเข้ามาเลยนะครับ เพราะปกติผมจะจอดไว้ข้างหน้านะครับ แต่คราวนี้นะครับ เข้ามาข้างในเลยนะครับ เพราะว่าผมมาด้วยใจที่มุ่งมั่นนะครับ แล้วก็อยากมาบอกกล่าวปู่นะครับ ขอโชคขอลาภกับปู่จริง ๆ นะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่านะครับ ปู่จะให้ตรงๆนะท่านผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมจะ <coughs> สำรวจดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสำรวจดูก่อนนะ เพราะว่ามันตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้ก็ดึกดึกอยู่นะครับ เดี๋ยวผมสำรวจก่อน เพราะว่ากลัวพวกงู พวกตะขาบ พวกอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่สำรวจ มันอาจจะมาทำร้ายเราได้นะท่านผู้ชม โอเคครับ ตามนั้นนะครับ ก็ขอบคุณแม่ๆ FC นะครับ ที่ร่วมทำบุญนะครับ บริจาคซื้อดอกไม้ธูปเทียนซื้อของไหว้อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งผมมาไปตอนกลางวันแล้วนะครับ มาตอนกลางวันแล้วนะครับ กับทีมงานนะครับ ก็ขอบคุณ FC อีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็เงียบสงัดเลยนะครับ ไม่มีลมอะไรทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชม ไม่มีลม มีแค่เสียงวิ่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 งเมื่อกี้นะครับ เสียงอะไรไม่รู้นะครับ อาจจะเป็นแมลง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับช่องบ่าวแพ็ก channel ด้วยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันครับ ไปโอเคครับไป ไปครับท่านผู้ชม แต่ว่าวันนี้ผมเอารถคันแดงมานะครับ นี่ครับของที่จะเอามาไหว้ปู่นะครับผมทะเบียนนะครับ อันนี้รถที่ผมเอามาใหม่นะคันนี้คันที่น้องน้ำชอบเอาไปนะครับเพราะคันนั้นผมกลัวไม่ติดอีกนะครับ เพราะว่าแบตมันก็เริ่มแปลกๆแล้ว ไม่มั่นใจนะครับ ก็เลยเอาคันนี้มานะท่านผู้ชม คันนี้น่าจะโอเคกว่าสมบูรณ์กว่านะ เฮ้ย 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 สาธุ กิ่งไม้หรือเปล่าท่านผู้ชม เฮ้ย เลขทะเบียนนะครับ 4144 นะท่านผู้ชมนะ เฮ้ย แต่เมื่อกี้ เดี๋ยวผมขอสำรวจก่อนนะ คือ อาจจะเป็นกระรอกหรือว่างูหรือว่าอะไรต่างๆนะผมไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวสาธุปู่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อลูกหลานมาดีเด้อปู่ไม่มีอะไรนะท่านผู้ชมเนาะโอเคครับถือว่าปลอดเฮ้ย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 ยังไงเฮ้ยกิ่งไม้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูไม่มีลมนะ ไม่มีลมเลยนะครับเฮ้ยเฮ้ยสาธุเฮ้ยของจริงนะท่านผู้ชมขนลุกนะครับขนลุกแล้วนะครับเฮ้ยท่านผู้ชมดูกิ่งไม้เมื่อกี้นี่หล่นมานะครับ แต่ไม่มีลมเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเจออีกแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของจริงโคสาธุโอ้ยผมว่าผมเฮ้ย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 ผมว่าผมต้องรีบเอ้ยท่านผู้ชมเฮ้ยไม้เท้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสาธุวันนี้ปู่น่าจะโกรธอะไรหรือเปล่าครับท่านผู้ชมปู่น่าจะโกรธอะไรหรือเปล่านี่อันนี้ของจริงนะท่านผู้ชมนะคือผมไปข้างหลังแล้วไม่มีอะไรนะท่านผู้ชมนี่โอ้สาธุโอเคครับเดี๋ยวคือผมสำรวจแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมเอาดอกไม้ธูปเทียนมาบอกจุดกล่าวปู่อะไรพูดไม่รู้เรื่องนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปจุดธูปบอกปู่ก่อนนะครับโอเคครับท่านผู้ชมไปครับเฮ้ยเดี๋ยวไปเอาของก่อนโอ้ท่านผู้ชมของจริงนะนี่ของจริงเลยเฮ้ยโอ้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย โอ้ ท่านผู้ชม ดูนี่ คือแบบ ไม่มีลมไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยนี่ เดี๋ยว แปลกๆแล้วท่านผู้ชม แปลกๆเลย นี่ข้างบนนี้ก็ไม่มีอะไรนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยมีแต่กิ่งไม้เนี่ย เอาแล้วท่านผู้ชม โอเคครับ ผม เฮ้ย เฮ้ย มุมเดิม มุมเดิมเลยท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย เซียมซี เอา มือหนึ่งผมถือสาดได้นี่ท่านผู้ชม เราเด่นออกมาจังไดนี่ ออกมาจังได ดู เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะ อันนี้หกนะท่านผู้ชม เอ้ย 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 โอ้ แต่ว่าหล่นมาสี่ไม้นะ เดี๋ยวผมเรียงให้นะครับ ผมเรียงให้ เดี๋ยว อ๋อ ผมเรียงให้ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ อ่ะ ตามนี้นะครับท่านผู้ชม อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะรีบจุดธูปบอกปู่ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ เฮ้ย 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 โอเคครับ เดี๋ยวผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจุดธูปบอกกล่าวปู่ก่อนนะครับ คือตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะครับ เฮ้ย โอเคครับ ไปครับ อ่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชม เฮ้ย เมื่อกี้ของจริงนะของท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวผมรีบ รีบ รีบเลยนะ อันนี้คือ โอ้ สาธุเด้อปู่ ขออนุญาต คือวันนี้จะขอเซียมซีนะ ขอเซียมซีนะท่านผู้ชม คือ เดี๋ยวผมรีบจุดธูปบอกเลยนะครับ ถ้าแบบนี้นี่ไม่ไหวนะท่านผู้ชมนะ คือแบบ อันนี้คือของจริงสดๆร้อนๆเลยนะท่านผู้ชม คือแบบ เข้ามานี่ก็เหมือนปู่โกรธอะไรสักอย่างนะท่านผู้ชม แต่ว่าผมก็นำของไหว้ของอะไรมาแล้วนะ เลขธูปนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจุดเทียนก่อน ตอนนี้สั่นไปหมดแล้วท่านผู้ชม คือผมพยายามหาเพื่อนมาแล้วนะท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าผมจะมาคนเดียวนะ ผมพยายามหาเพื่อนมาด้วยแล้ว แต่ว่า ไม่เจอใครเลยท่านผู้ชม เจอน้องแบงค์อยู่ แต่ว่าน้องแบงค์ไม่มา ผม พยายามถามหลายรอบมากนะครับ ไม่มาเลย นะครับ จักสิว่าจั่งใดนะท่านผู้ชม สาธุ ได้แล้วท่านผู้ชม ต้องฟ้าวจุดธูปบอกเพิ่นนะครับ ตอนนี้คือไม่มีลมเลย แต่ว่าผมก็กลัวกิ่งไม้อยู่นะท่านผู้ชมนะ กลัวกิ่งไม้หล่นลงมาอยู่นะ คือถ้าไม่มีลมอะ เบิ่งหั้นกิ่งไม้อันบักใหญ่หนึ่งท่านผู้ชม แบบหล่นดึมลงมา ของจริง อย่าตื่น อย่าทัก อย่าท้วงลูกหลานแฮงเด้อปู่เด้อ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ลูกหลานมาดี บ่ได้มาเฮ็ดลบหลู่อิหยังเด้อปู่ คือผมจะพยายามมีสติแล้วกันนะครับ พยายามตั้งสติไว้ให้มั่นๆ เลยนะครับท่านผู้ชม เงียบมากเลย โอเคครับ ผมจะไม่ขยับปู่นะท่านผู้ชม อ๋อ จู่ๆ ลมก็มาท่านผู้ชม จู่ๆ ลมก็มานะนี่ เฮ้ย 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 สาธุ ปู่ ลมมากิ่งไม้ก็หล่นนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้มือไม้ผมสั่นหมดแล้วนะท่านผู้ชมนะ มือไม้สั่นหมดแล้วท่านผู้ชม ปู่น่าจะโกรธอะไรสักอย่างนะท่านผู้ชมนะ เหมือนมีอะไรจ้องมองผมอยู่ตลอดเวลานะท่านผู้ชม แต่ปู่หันหน้าไปทางเลขหางประทัดตรงนั้นนะท่านผู้ชมนะ ปู่หันหน้าไปตรงนั้นนะครับ แต่เดี๋ยวผมเอากล้องมาส่องให้ดูนะ ตรงเลขหางประทัดนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาจุดธูปบอกกล่าวปู่พญาเต่านะครับ ไปครับท่านผู้ชม สาธุ ถวายตรงนี้ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุ มื้อนี้ลูกหลาน ช่องบ่าวแพ็ก channel มาขอโชคขอลาภ มาขอเพิ่งบุญบารมี ปู่พญาเต่าอันศักดิ์สิทธิ์ ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีอิทธิฤทธิ์ฤทธิ์เดช ผู้มีปาฏิหาริย์อิหยังต่างๆ หลายๆ ลูกหลานมาขอเพิ่งบุญเพิ่งบารมี มาขอโชคขอลาภไปฝากเอฟซีในช่องบ่าวแพ็ก channel เพราะว่าเพิ่นก็ตกทุกข์ได้ยาก เพิ่นก็ฝากมา มาขอโชคขอลาภนำปู่ ผมก็มาขอเป็นสะพานบุญ มาขอโชคขอลาภไปฝากเอฟซีที่เพิ่นอยู่ไกล เพิ่นบ่ได้มาเองกับตัว เพิ่นก็เลยฝากผมมานะครับ ผมก็มาขอโชคขอลาภกับปู่คือกัน ผมก็ตกทุกข์ได้ยากคือกัน มื้อนี้มาขอเลขท้ายรางวัลที่ 1 สามตัวตรงๆ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2560 เฮ้ย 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 สาธุ เฮ้ย โอ้ สาธุ ท่านผู้ชม เกือบไปแล้วนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ครับ สาธุ หลานมาขอโชคขอลาภเด้อ ลูกหลานมาดี บ่ได้มาลบหลู่เด้อปู่ สาธุ โอเคครับท่านผู้ชม จุดธูปบอกกล่าวแล้วนะครับ กิ่งไม้นี่ตรงนี้นะครับนี่ อันนี้เลยนะครับ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเขย่าเซียมซีใหม่นะครับ ขอเซียมซีนะครับ นี่ คือ อันแรกที่หล่นออกมานะ คือ ผมไม่รู้ว่าออกมายังไงนะท่านผู้ชม มีสี่ตัวเลขนะ แต่ตอนเมื่อกี้ผมจำไม่ได้แล้ว ว่ามีตัวไหนบ้างนะ ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ แต่ผมตั้งใจมาจะมา เขย่าเซียมซีนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวผมเขย่าเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม สาธุ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อ ลูกหลานสิเสี่ยงเขย่าเซียมซี ให้ออกมาสามไม้ มาขอสามตัวให้ปู่หยิบออกมา งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นี้ ให้ปู่หยิบออกมาสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ สาธุ เฮ้ย เฮ้ย ท่านผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้ เฮ้ย ฟึบเลยครับท่านผู้ชม มาแล้วครับ หมายแรกนะครับ หมายแรก หมายเลข 4 ครับท่านผู้ชม หมายเลข 4 นะครับ ไปครับ หมายที่ 2 ครับ หมายที่ 2 นะครับ หมายเลข 6 ครับ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ ไปครับ หมายที่ 3 เลยครับ โอเค สาธุ หมายสุดท้ายปู่ เฮ้ย เฮ้ย สาธุ หมายที่ 3 นะครับท่านผู้ชม หมายเลข 4 ครับ 464 หรือ 494 นะครับ อุ้ย 44 เลขทะเบียนรถนะครับ ตรงกับเลขทะเบียนรถเลยท่านผู้ชม สาธุ ปังนะครับท่านผู้ชม แต่เมื่อกี้ตอนผมเขย่านะท่านผู้ชม ผมขออนุญาตนะ เมื่อกี้ตอนผมเขย่าเซียมซีนะครับ ผมเห็นเป็นใบหน้าขาวๆแวบ โอ้ พูดแล้วขนลุก แวบเข้าไปเลยนะครับ เนี่ย นี่ ไปแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย ของจริงนะท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวผมดูเลขธูปก่อนนะ ดูเลขธูปก่อน ยังไม่หมดนะครับท่านผู้ชมโอเคครับเดี๋ยว ผมพาไปดูตรงนี้ก่อนเอากล้องไปส่องให้เห็นเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมรีบเอากล้องไปดีกว่าโอเคครับไปครับ ไปครับท่านผู้ชมนี่ เมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ผมยังเห็นเป็นหน้าคนอยู่เลยนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้นี่ นะครับยังเห็นเป็นหน้าคนอยู่เลย แต่หายไปแล้วนี่ หายไปแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับที่ว่าผมจะ มาส่องเลขหางประทัดให้ดูนะครับที่ว่าปู่หันมาเนี่ย นะครับนี่เห็นไหมนี่ เฮ้ยเฮ้ย เอา เฮ้ย เดี๋ยว จักรยานยังกว่าเลยตอนนี้ท่านผู้ชม934นะเอากล้องโฟกัส93425นะท่านผู้ชมน่าจะตัวนี้นะ โอเคครับแต่ว่าเอาจาน เด้งขึ้นเองท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาจานก่อนแต่ว่าเฮ้ย เมื่อกี้นะผมเห็นเนี่ยหน้าคือปุ๊บเข้าไปเลยนะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเร็วท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ย น่าจะของจริงเนี่ยมันนี่เดี๋ยวไม่ได้เฮ้ย เฮ้ยโอ้สาธุ อีหยังอ่ะอีหยัง โอเคครับเดี๋ยวผมเก็บของก่อนเลยเดี๋ยวผมเก็บนี้นึงก่อนนะครับ ผมว่าไม่น่าจะ ไหวแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเตรียมไว้ก่อนเลยท่านผู้ชมเฮ้ยเมื่อกี้อะ ไปเลย เฮ้ย อีกแล้วปู ตอนนี้หันมาที่เลขธูปนะท่านผู้ชม หันมาที่เลขธูปนะแต่ว่าธูปไม่หมดยัง ธูป เอาอีกแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย สาธุจุดธูปกับจุดแล้ว เหนื่อยยัง ท่านผู้ชม ไม่หมดแล้ว ไม่หมดแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมดูเลขธูปก่อนตอนนี้คือเลขธูปอย่างเดียวเลยท่านผู้ชมตอนนี้นะ เลขธูปนะครับ6 2เฮ้ย629นะท่านผู้ชมเกือบเอ้ยปุ๊ก เฮ้ย เอาบอกกันเลย 629 นะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม โอเคครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ เฮ้ย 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 นี่คือจะตก เฮ้ย ท่านผู้ชม เฮ้ย เทียน เฮ้ย ท่านผู้ชม โอเคครับ ตามนั้นนะครับท่านผู้ชมนะ คือก็ อุ๊ย เตรียมเลยท่านผู้ชม ไม่ โอเคครับ ไม่ไหวแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย โอ้ย เทียน โอ้ เทียนหล่นแล้วท่านผู้ชม ผมดับเทียนแล้วนะ ดับเทียนแล้วนะ ปู่เด้อ ปู่เด้อ เฮ้ย เฮ้ย เอาข้างก็มี เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ย อิหยังนั่งอยู่น่ะ เฮ้ย เต็มเต็มนะท่านผู้ชม ปู่ ไปแล้วปู่ เฮ้ย ไม่ไหวแล้วท่านผู้ชม ดูข้างในเลยเห็นไหม เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย ท่านผู้ชม เฮ้ย เอา เฮ้ย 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 กุญแจ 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 เฮ้ย เปิดได้ไหม เฮ้ย โอ้ เฮ้ย เอา ติดอีหยังนี่ เอา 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 เฮ้ย ท่านผู้ชม เฮ้ย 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 รถเป็นหยังนี่ เอา เฮ้ย ไม่ไหวแล้วท่านผู้ชม เอา บ่ติด เอา ติดแล้วท่านผู้ชม ไปแล้ว ผมบ่อยู่แล้ววันนี้ ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอา บ่ติด มันสตาร์ทจังได๋ดิ โอ้ เฮ้ย ท่านผู้ชม บ่ติดบัดนี้ เอา ติดแล้ว ไปก่อนท่านผู้ชม เฮ้ย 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 อิหยังอะ เฮ้ย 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 กระถางแตกแล้ว ไปก่อน